กราบสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีนะพี่นะ วันนี้น้องมาแบ่งปันพระบ้านนะคะพี่ๆค่ะทั้งหมด 35 รายการให้กับพี่ๆเลยนะคะ ขอฝากช่องทางการเช่าบูชา พระจากช่องพระบ้านแบ่งปันนะคะ โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 ค่ะพี่ๆหรือว่าแอดไลน์ ID มาที่ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าเบอร์โทรนี้นะคะ สามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ หากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะ ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็สายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่ขาน้องเน้นย้ำนะคะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก EP ค่ะพี่จ๋าบอกพี่ๆตลอดเนาะว่าให้ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะคะก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปในทุกรูปทุกองค์นะ วันนี้มาแบ่งปันทั้งหมด 35 รายการเลยค่ะพี่จ๋าสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะมีเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆด้วยนะวันนี้เนาะเดี๋ยวเริ่มรายการแรกค่ะพี่ พี่ๆท่านใดว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็เข้ามารับชมรับฟังกันคลิปวิดีโอกันได้ยาวๆเลยนะพี่นะเลือกดูให้ชอบชมให้ใช่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจปิดกันไปได้เลยค่ะพี่ รายการแรกนะคะพี่ๆค่ะได้มาเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิม ได้มาเป็นรุ่นใต้ร่มเย็นค่ะพี่ใต้ร่มเย็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้คือสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่นะขออนุญาตเช็ดกล้องนะพี่นะ แสงขึ้นเนาะ อ่ะ สภาพคือสวยเดิมเก่าเดิมจริงๆค่ะพี่คะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดรุ่นใต้ร่มเย็นนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ก็คือเจอยากเหมือนกันนะพี่ใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะคะ เหรียญนี้เนาะเม็ดหูเม็ดตาคมๆนะคะ เส้นสายต่างๆชัดเจนแบบนี้นะ ริ้วหน้าผากริ้วจีวรคมชัดเลยพี่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเหรียญลำดับแรกรายการแรกนะพี่นะ ขอแบ่งปันพี่ๆที่500 บาทพอค่ะพี่คะเหรียญใต้ร่มเย็นเนาะน้องขอ500 บาทนะคะ ขยับไฟเนาะ ลำดับที่2ค่ะพี่เดี๋ยวไปต่อลำดับที่2เลยลำดับที่2จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะพี่ได้มา2เนื้อนะพี่นะวันนี้เนาะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลังหลวงปู่ทิมค่ะพี่ สภาพเดิมค่ะพี่ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆเนาะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ พี่ท่านใดถูกอกถูกใจนะคะ จัดไปได้เลยค่ะพี่ขา ใครว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะคะพี่ๆค่ะ <coughs> ร้านน้องนะคะมีบริการจัดส่งปลายทางค่ะพี่สะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนกันนะคะ ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะ สามารถชำระเงินกับบุรุษไปรษณีย์แล้วรับพัสดุกันไปได้เลยนะพี่นะ หรือว่าพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยเนาะจัดส่งฟรีค่ะพี่เพราะว่าปลายทางเรามีค่าจัดส่งอยู่50 บาทนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะ ถ้าปลายทางจะต้องมีค่าจัดส่ง50 บาทนะพี่นะ หากพี่ท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เลยค่ะพี่ขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการที่3ค่ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขาเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุขนะคะเม็ดหูเม็ดตาริ้วหน้าผากริ้วจีวรคมจัดชัดเจนค่ะพี่นี่ ขอบตัดด้านข้างนะคะ สภาพดีผิวดีเนื้อดีเลยค่ะพี่คะบอกเลยได้ไปจึ้งเลยค่ะพี่ลำดับนี้เนาะลำดับที่3นะคะ ไปกันต่อลำดับที่4ค่ะพี่พี่ถูกใจรายการไหนนะคะ เดี๋ยวแจ้งขั้นตอนการปิดพระเนาะพี่ๆสามารถแจ้ง EP และแจ้งลำดับตัวเลขมาให้น้องได้เลยนะคะ น้องจะ เรียงตัวเลขไว้ใต้ล่างพระนะพี่นะ ถูกใจรายการไหนจัดไปได้เลยจ้ะพี่จ๋า ลำดับนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อนาย เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อนายเป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อนายนะคะ ลำดับนี้นะคะลำดับที่4ค่ะพี่ขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะ500 บาทเนาะวันนี้ได้เหรียญเดิมๆบ้านๆสวยๆทั้งนั้นเลยพี่จ๋า บอกเลยว่าสวยตรึงเลยนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายค่ะพี่พ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ เกจิอาจารย์ทางโซนใต้ค่ะพี่นี่ เม็ดทรายด้านข้างนะคะ เป็นผิวขัดทรายเนาะ ลำดับนี้นะพี่มินาลำดับที่5ขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่คะ ไปกันต่อลำดับที่6ค่ะพี่พระมงคลเทพมุนีนะคะ ที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะพี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ พระมงคลเทพมุนีเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ สวยจัดชัดเจนแบบนี้นะลำดับที่ 6 ขอที่ 500 บาทเช่นกันนะคะพี่ๆคะไปกันต่อลำดับที่ 7 ค่ะพี่ลำดับที่ 7 นะคะ จะเป็นเหรียญรูปเหมือนพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่ สภาพเดิมจัดนะพี่นะ เก่าเดิมสวยเดิมเลย องค์นี้เป็นองค์เปลือยไม่ได้เลี่ยมเลยนะพี่นะ ได้มาแบบเก่ากึกอย่างนี้เลยนะพี่คราบเก่าๆหิ้งๆแบบนี้ค่ะพี่ขาบอกได้เลยว่าพี่ได้ไปถูกใจแน่นอนนะพี่นะลำดับนี้รายการนี้นะคะ ขออยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเปิดราคาที่ 500 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆสนใจอยากจะปิดพระก็ จัดกันไปค่ะพี่จ๋า ลำดับต่อไปนะพี่นะลำดับรายการที่ 8 ค่ะพี่ วันนี้มีพระสมเด็จนะคะ มาหลายรูปหลายองค์เลยนะคะพี่ขา ได้มาหลายรูปหลายองค์เลยนะคะ ลำดับนี้จะเป็นรายการที่ 8 ค่ะพี่ พระสมเด็จผิวเก่าเนื้อเก่าๆก่อนกล่อนเกศทะลุซุ้มเลยค่ะพี่ขาลำดับที่ 8 เนาะนี่ สวยจริงพี่บอกเลยว่าสวยจริงลำดับนี้เนาะ ผิวพรรณวรรณะต่างๆ คือ สวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ขาลำดับนี้รายการที่ 8 นะคะ ขอที่ 500 บาทพอค่ะพี่ขา500 บาทเนาะต่อไปรายการที่ 9 ค่ะพี่ลำดับที่ 9 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตค่ะพี่ สมเด็จวัดเกตนะคะ ฐาน 7 ชั้นเลยนะพี่นะ ลำดับนี้รายการที่ 9 นะคะ พี่สมเด็จรายการนี้เนาะ ฐานคมชัดเลยนะคะสิ้นสมคมๆแบบนี้ค่ะพี่ลำดับที่ 9 นะคะ ไปที่ 500 บาทพอค่ะพี่ 500 บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 6 ค่ะพี่ได้สมเด็จหลวงอะไรรายการที่ 10 ค่ะพี่ได้พระสมเด็จหลวงปู่ภูมาเนาะ สภาพเก่าผิวดีเนื้อดีเลยอะพี่นี่ ผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ขา ลำดับนี้นะคะลำดับที่10ค่ะพี่พระสมเด็จหลวงปู่ฟูพี่ดูฐานดูความคมซุ้มนะพี่นะดูเส้นอักขระต่างๆสวยจัดค่ะพี่ขาสวยจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะลำดับนี้เอาไปที่500บาทพอค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเนาะขอที่500บาทพอนะพี่ๆนะถูกใจจัดไปได้เลยค่ะพี่รับหลายองค์ติดต่อสอบถามพูดคุยกันขึ้นมาได้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ผิวสวยจัดไม่แพ้กันเลยนะคะสมเด็จพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่นี่เส้นฐานนะคะเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะ รายการนี้นะคะรายการที่11ค่ะพี่นี่เห็นไหม ผิวพรรณวรรณะสวยคมค่ะพี่สวยเดิมเลยนะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการนี้นะพี่นะพระสมเด็จลำดับที่11นะคะพี่ๆขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะ500บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่12ค่ะพี่ค่ะลำดับรายการที่12เนาะวันนี้เปิดกัน35รายการเลยนะพี่ รายการที่12จะเป็นนี่เลย พระสมเด็จนะคะ คราบเก่าๆรักกร่อนๆแบบนี้ค่ะพี่เกศทะลุซุ้มเลยนะคะ นี่รอยข้างเนาะองค์นี้ชุบรับเลยชุบรักเรียบร้อยนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะรายการที่12นะไปที่500พอค่ะพี่ขอที่500บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาน้องวันนี้อยากเปิดราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยแบ่งปันนะคะราคา ให้ราคานี้ให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ องค์นี้สวยจัดค่ะพี่สภาพเก่าก่อนกรีดทะลุซุ้มเนาะซุ้มลึกๆหนาๆน่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะถ้าไม่ใช่ยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะสภาพเก่าก่อนเลยนะคะรายการนี้เนาะ ด้านหลังค่ะพี่ องค์นี้เนาะลำดับรายการนี้นะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ ซุ้มลึกซุ้มหนาแบบนี้เลย อกตันๆแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าได้ไปเนาะลำดับรายการนี้นะคะลำดับที่13ค่ะพี่ขอที่500บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะพี่ท่านใดนะคะถูกอกถูกใจอยากเช่าบูชาไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยค่ะพี่ค่ะปิดด่วนปิดตรงเบอร์โทรได้เลยค่ะพี่ถ้าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็แอดไลน์ ID กันมานะคะ ลำดับนี้นะคะจะเป็นลำดับที่14ค่ะพี่พระปิดตานักกล้ามพิมพ์กลางค่ะพี่ได้พระปิดตานักกล้ามพิมพ์กลางเนาะ หลังยันกระบองไขว้แบบนี้มานะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะสวยจัดค่ะพี่แล้วเก่าเก่าเดิมอะเก่าเดิมนะพี่ๆนะ รายการนี้ลำดับที่14นะคะขอที่500บาทเช่นกันค่ะพี่ขาลำดับที่14นะคะจัดไปที่500บาทพอเนาะ ไปกันต่อรายการที่15ค่ะพี่ เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่ค่ะน้องไม่แน่ใจเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะปิดตา ปิดตาเก่าเดิมนะพี่นะไม่ทราบที่นะพี่ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะองค์นี้ไม่ได้หาข้อมูลมานะลำดับนี้รายการนี้นะพี่นะโอ้โหเก่าๆอ่ะพี่คราบเกาะๆอย่างนี้เลยนะ ลำดับนี้นะพี่นะรายการนี้เราขอที่500บาทพอค่ะพี่ค่ะลำดับที่15ขอ500บาทเนาะลำดับที่16เป็นพระ นางพญาค่ะพี่ได้นางพญากุเก่านะพี่เนาะได้พระนางพญากุเก่ามา1องค์ค่ะพี่ สภาพสวยๆเลยอะ ผิวพรรณต่างๆ สวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ขาลำดับรายการนี้เนาะพี่ดูเนื้อหามวลสารด้านหลังนะคะ ใต้ฐานเนาะลำดับนี้รายการนี้นะคะพี่ๆขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา500 บาทเท่านั้นพอนะ พระลำดับที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17กับที่18นะพี่รายการ17 18นะ เป็นนี่เลยค่ะพี่นี่ ได้มาเป็นนี่เลยค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบนะพี่นะ สวยจัดค่ะพี่จ๋าสวยสดงดงามทั้งสององค์เลยนะพี่นะนี่ บอกได้เลยพี่ได้ไปนี้ไม่ผิดหวังค่ะพี่ตรงปกแน่นอนส่งจริงส่งไวส่งเร็วนะพี่นะลำดับนี้นะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยแบบเร็วๆกันเนาะ ลำดับที่17นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ หลังลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะพี่สภาพคือสวยคมเลยอะได้ไปคือเนี่ยคมๆสวยๆแบบนี้เนาะลำดับที่17ขอ500 บาทค่ะพี่ ลำดับที่18ค่ะพี่คะลำดับที่18นะ ลำดับที่18นะพี่นะ18นะนี่ หลังลึกหลังชัดนะพี่นะ รูปองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะลำดับที่18ขอที่500 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาลำดับ19เป็นสมเด็จคะแนนค่ะพี่ ต่อไปนะพี่นะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จคะแนนค่ะพี่ขาสมเด็จ องค์เล็กๆค่ะพี่สวยๆเนาะเนี่ยเผื่อใครอยากจะเลี่ยมคล้องคอนะคะขนาดกำลังดีค่ะพี่ไม่ใหญ่เกินไปนะ สมเด็จคะแนนนะคะเก่าๆสวยๆเลยพี่ได้มา1องค์นะ มวลสารแน่นปากเลยผิวพรรณวรรณะต่างๆดีค่ะพี่เกศทะลุซุ้มเลยนะพี่นะนี่เกศนะเห็นปะ ลำดับรายการนี้นะคะสมเด็จคะแนนน้องขอที่500 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา500 บาทนะลำดับที่20จะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ ลำดับรายการนี้นะพี่นะ ขออยู่ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาพระเนื้อดินนะ พระเก่าเนื้อดีนะพี่นะได้มาบ้านๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ขอ 400 บาทค่ะพี่ลำดับที่ 20 นะคะลำดับต่อไปรายการที่ 21 ค่ะพี่ได้พระสมเด็จวันนี้เปิดพระสมเด็จหลายรายการค่ะพี่ขา อ่ะนั่งนานเหน็บเริ่มจะกินอีกแล้วพี่โหองค์นี้สภาพเก่าก่อนจริงๆค่ะพี่ขาผิวพรรณวรรณะต่างๆสวยเดิมเลยอะนี่ รอยกระเทาะด้านข้างยังคราบเก่าก่อนเกาะเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะใครอยากเก็บรายการนี้นะพี่ใครอยากสะสมเนาะพี่ๆท่านใดถูกใจนะ แนะนำค่ะพี่สวยจริงค่ะพี่ค่ะรายการนี้สวยเลยนะด้านหลังค่ะพี่ผิวพรรณวรรณะดีเลยอะเนี่ย ลำดับนี้นะคะเนื้อหามวลสารสวยๆอะพี่แน่นๆนะลำดับที่21นะคะ สวยเดิมเก่าเดิมนะพี่นะขอที่500บาทเนาะ ไปกันต่อรายการที่22ค่ะพี่โอ้ได้มานะนี่เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ บ้าน ได้บ้านนี้มาก็คือสวยจัดค่ะพี่ถูกใจค่ะพี่จ๋าได้มาถูกใจเลยนะคะ คุณลุงท่านก็เป็นนักสะสมสมเด็จเหมือนกันค่ะพี่ขา รายการนี้นะพี่นี่ ผิวพรรณวรรณะเนาะเนื้อหามวลสารด้านหลังค่ะพี่โหแน่นๆแน่นปักอะ ลำดับนี้นะคะสวยเดิมเกรดสวยนะหน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดนะพี่ฐานแซมเส้นชัดๆแบบนี้เลยลำดับนี้ลำดับที่22นะคะไปที่500บาทพอค่ะพี่ อ่ะรายการต่อไปนะคะนี่เกรดทะลุซุ้มเลย ผิวพรรณต่างๆนะพี่สีขาวนวลเนาะ คล้ายแบบ สมเด็จ100 ปีอะไรเงี้ยสมเด็จ หนึ่งในเบญจภาคีประมาณนี้ค่ะพี่ค่ะสวยจัดนะสวยเดิมเก่าเดิมเลย สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้นะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เนาะรายการนี้เอาไปที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาไปกันต่อรายการที่24ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าก่อนแบบนี้เลย ผิวพรรณวรรณะต่างๆนะพี่นะสวยดีเลยอะ เห็นปะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆสมเด็จรายการนี้องค์ร่ำๆซุ้มลึกๆนะเส้นซุ้มต่างๆผิวพรรณต่างๆสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่สวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ขาขอที่500 บาทนะคะไปกันต่อรายการที่25ค่ะพี่นี่ ด้านหลังนะพี่นะเนื้อหามวลสารต่างๆผิวพรรณวรรณะต่างๆสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะลำดับที่25ค่ะพี่น้องขอที่500 บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นรายการที่26ค่ะพี่เห็นไหมวันนี้เปิด35รายการนะพี่บอกเลยว่าจุใจกันเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะผิวพรรณวรรณะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่นะ สภาพเดิมๆค่ะพี่เนื้อหามวลสารด้านหลังด้านหน้าแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการนี้นะคะขอที่500 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาใครอยากจะชมรูปภาพเพิ่มเติมทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระกันไปในทุกรูปทุกองค์นะคะรายการนี้ได้มาเป็นเหรียญลงยาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ ด้านหลังเส้นสายลายยันต์อักขระชัดเจนแบบนี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะคะเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะพี่นะรายการนี้นะคะขอที่400 บาทค่ะพี่1องค์400นะพี่นะรายการไหน1องค์400 3องค์ 1,000 บาทนะคะลำดับนี้จะเป็นหลวงพ่อหมุนค่ะพี่หลวงปู่หมุนนะคะเม็ดหูเม็ดตาเส้นสายต่างๆชัดเจนค่ะพี่สวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะ หมุนเงินหมุนทอง999ล้านนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่หมุนค่ะพี่น้องขอที่ 500 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อหอมนี่บอกเลยว่าเจอยากไม่ค่อยเจอส่วนมากไม่ค่อยมีค่ะพี่ค่ะ นี่ไม่ถูกเมตตาริ้วหน้าผากริ้วจีวรเนาะเห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ปี2518ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อหอมนะคะเหรียญนี้เนาะขอบตัดด้านข้างค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมนะลำดับรายการนี้29นะพี่นะรายการที่29นะขอที่400 บาทค่ะพี่ขา ลำดับที่30ค่ะพี่จะเป็นเหรียญระฆังนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ คราบเก่าก่อนเกาะเต็มรูปเต็มองค์เลยค่ะพี่ขานี่ องค์นี้นะคะลำดับที่30ค่ะพี่ขอที่400 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา ไปกันต่อลำดับที่31นะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลวงค่ะพี่เป็นเหรียญลายเส้นแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเรือนรางตามสภาพนะพี่นะนี่ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ลำดับที่31นะขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า400 บาทนะคะ ลำดับที่32ได้มาเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อสดค่ะพี่ ซูมก่อนนะ อยู่ตรงไหนนะพี่นะ นี่ค่ะ หากล้องก่อนนะพี่ ประมาณนี้นะพี่นะนี่จริงๆแล้วจะเห็นแบบมีรูปหลวงพ่อในน้ำเต้านะคะ น้องพยายามส่องอยู่แต่ไม่รู้ไปยังไงดีอะไม่เห็นดีนะพี่นะนี่ เดี๋ยวก่อนนะพี่ รายการนี้นะคะน้ำเต้าหลวงพ่อสดค่ะพี่นี่ในตัวน้ำเต้าจะมีรูปหลวงพ่อนะคะ เนาะ ใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะพี่นะน้ำเต้าเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่เห็นปะ รูปหลวงพ่อชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะโฟกัสดีๆก็จะชัดหน่อยนะพี่นี่ประมาณนี้เลยค่ะพี่จ๋าลำดับนี้เนาะน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะคะใครชอบใครถูกใจนะพี่นี่อยากเช่าบูชากันไปนะคะรายการนี้น้องขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขาบอกได้เลยว่าได้มาแรงจริงพี่ น้ำเต้าองค์นี้นะคะ ขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา ลำดับที่33จะเป็นพระปิตานะคะพิมพ์กลางค่ะพี่หลวงปู่โตะนะคะปิตานะไม่ใช่พิมพ์จัมโบ้นะพี่องค์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นพิมพ์กลางนะพี่ของหลวงปู่โตะนะคะ สภาพเก่าก่อนคราบเกาะคราบขาวคราบแบบคราบเบ้าเกาะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่เส้นสายลายยันอักขระคมชัดเลยนะคะ นี่ลำดับนี้นะคะ 33 ค่ะพี่ขอที่ 400 บาทค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการที่ 34 เป็นพระสมเด็จเนาะองค์นี้สวยเก่าสวยเดิมเลยเลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะลำดับรายการนี้นะพี่นัทปิดด้านหลังเนาะกราบขออภัยด้วยพี่ได้มาเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ขอที่ 500 บาทพอค่ะพี่ขาพระสมเด็จนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 35 ค่ะพี่รายการสุดท้ายของ EP นี้เนาะ เป็นพระ เป็นพระเลยเป็นเครื่องรางค่ะพี่ตะกรุดนะพี่นะ ใครที่สายตะกรุดชอบคล้องตะกรุดนะนี่ บอกเลยว่าองค์นี้ดอกนี้สวยจัดค่ะพี่ค่ะดอกนี้สวยจัดเลยลำดับนี้นะคะ รายการที่ 35 น้องขอที่ 600 บาทค่ะพี่ค่ะสำหรับวันนี้ EP นี้นะคะ น้องเองก็หยิบพระให้พี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วหากมีองค์ไหนถูกตาต้องใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาที่พระบ้านแบ่งปันได้เลยค่ะพี่0614900116ค่ะพี่ หรือว่า LINE ID 0614900116 ได้เลยนะคะ วันนี้ EP นี้หากน้องเองพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปเนาะพูดเร็วไปช้าไปเสียงเบาไปพี่ๆสามารถคอมเมนต์ขึ้นมาติชมกันได้เลยนะคะ EP นี้วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่กราบสวัสดีค่ะ